เอส ไอ ที Station สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูในส่วนของประวัติการโทรไลน์ของเรากันนะครับ ถึงจะลบแชทไปแล้วนะครับ ก็ดูได้กันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันบนมือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มต้นเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ไปยังส่วนของหน้าแรก ของเรากันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาหน้าแรกแล้วขั้นตอนถัดไป ตรงเมนูบริการนะครับ ก็ให้เราคลิกในส่วนของเครื่องหมายบวกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของเครื่องหมายบวกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็ให้ทำการเลื่อนหาในส่วนของ เมนูนะครับที่เขียนว่า Line Out กันนะครับ หลังจากที่เราเจอแล้วนะครับ ก็ทำการติ๊กไปส่วนของเครื่องหมายบวกด้านหลังกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราติ๊กในส่วนของเครื่องหมายบวกกันเสร็จ ในเครื่องหมายบวกใน Line Out กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของบันทึกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อย แล้วก็คลิกบันทึกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกบันทึกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของ หน้าแรก กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกลับเข้ามาในส่วนของหน้าแรกกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของ Line Out นะครับ ที่อยู่ตรงบริการ กันได้เลยนะครับ ตรงตัว ลูกศรสีแดงกันนะครับ คลิกโหลดครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของ Line Out กันแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า ประวัติการโทรกันนะครับ ก็ในนี้นะครับก็จะแสดงส่วนของประวัติการโทร ทั้งหมดกันนะครับ ถึง ถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะลบในส่วนของแชทไปแล้วนะครับ ในส่วนของประวัติการโทรก็จะยังแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็จะมีหมดนะครับ ทั้งโทรเข้าโทรออก ไม่ได้รับสายกี่นาที ใช้เวลากี่นาทีบ้างนะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการ ดูประวัติโทรไลน์นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมครับในส่วนของ เอส ไอ ที Station นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ